สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้คุณครูตาลจะมาพานักเรียนทำโมเดลประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งโมเดลนี้นะคะมีชื่อว่าโมเดลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่ารูปแบบของโมเดลเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้ไปจากคุณครูนะคะ ก็คือชิ้นงานนี้เลย ชิ้นงานนี้นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ บางคนอาจจะได้หลักฐานชั้นต้น บางคนอาจจะได้หลักฐานชั้นรองนะคะ เมื่อได้ชิ้นงานตัวนี้ไปจะมีทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ นักเรียนก็นำสีที่ตัวเองมีนะคะ มาระบายนะคะ ให้เกิดความสวยงามนะคะของชิ้นงาน เมื่อนักเรียนระบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตัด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 นะคะ นักเรียนตามรูปแบบตรงนี้เลยนะคะ ตามเส้นที่คุณครูกำหนดให้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าครูตาระบายสีเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว รูปแบบชิ้นงานจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือชิ้นงานที่ครูตาระบายสีและตัดเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการประกอบชิ้นงานชิ้นนี้กันเลยดีกว่า เย้นะคะ เรามาดูกันก่อนสิคะว่าเราได้อะไรบ้าง เมื่อตัดแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ชิ้นนี้นะคะ 3 ชิ้น รูปแบบแบบนี้นะคะ 3 ชิ้น ก็คือโครงสร้างของฐานนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็น ฐานล่าง ตัวนี้ ของครูตาลระบายสีจะเป็นฐานบนนะคะ เราจะเอามาประกอบกัน ต่อไปค่ะ ตัวนี้ของครูตาลนะคะ ที่มันจะไม่มีสีขาวๆด้านล่างเนาะ ตัวนี้จะเป็น background หลังค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น background หน้าค่ะ ส่วนชิ้นนี้ค่ะ จะเป็นชิ้นของหลักฐานชั้นต้นค่ะ และหัวข้อหลักฐานชั้นต้นจ้า เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าแรกนะคะ เราจะทำโครงสร้างของฐานกันก่อน ซึ่งโครงสร้างของฐานนะคะ จะมีเลขอยู่ด้านบนบอกนะคะ ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่เขียนว่า แผ่นที่1และแผ่นที่2นะคะ เราจะเอามาต่อกันกับแผ่นที่3และ4ก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกต เลขด้านบนให้ดีๆนะ เรานำชิ้นที่3นะคะ มาต่อเข้ากับชิ้นส่วนที่2 เมื่อวางตรงแล้วนะคะ เราก็ติดลงไปเลย ลูบๆๆนิดนึงนะคะ เพื่อความทนทานของชิ้นงาน ติดแบบนี้แล้วนะคะ มันจะเป็นชิ้นแบบต่อเนื่อง จากนั้นนะคะ เราจะนำหมายเลข4 เห็นไหมเอ่ย หมายเลข4นะคะ ต่อกับหมายเลข5ค่ะ กดกดกดเหมือนเดิมนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะ ก็นำเอาชิ้นส่วน สุดท้ายนะคะ เข้ามาประกบกันเลยจ้า เมื่อประกบกันแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างนี้มานะคะ เราก็จะนำแผ่นท้ายค่ะ มาปิดลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดกันเลยดีกว่า ค่อยๆไล่นะคะ ไม่งั้นมุมจะไม่ตรง ขั้นตอนนี้จะต้องใช้สมาธิในการวางนิดนึงนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนวางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ฐานล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กดกดกดด้านในนิดนึงนะคะ แล้วเราจะได้ชิ้นงานแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะนำฉากหน้าและฉากหลังนะคะ มาประกบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ประกบกันแล้วจะสวยไหมเอ่ย เมื่อติดเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ฉากหน้าของครูตาลนะคะ จะเป็นแบบนี้ ฉากหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะ ขั้นตอนที่4นะคะ เราจะนำฉากใส่ลงไปกับฐานนะคะ นักเรียน เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า พยายามเล็งให้ตรงนะคะ ให้ฐานด้านล่างตรงนี้นะคะ ติดไปที่ฐานตรงนี้นะคะ เอาชนกัน เมื่อชนกันแล้วนะคะ นักเรียนพยายามเล็งให้ตรง ถ้าไม่ตรงให้ค่อยๆขยับนะคะ เมื่อตรงกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดลงไปนะคะ รูดกาวให้แน่น เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉากหลัง ฉากหน้าและฉากหลังของครูตาลก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูขั้น